สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีชุดคิดมาแนะนำนะครับ ขนาด สามพัน วัตต์และ สองพัน วัตต์นะครับ มาดูความแตกต่างนะครับ ระหว่างชุดคิด สามพัน วัตต์และ สองพัน วัตต์นะครับ ความแตกต่างก็จะเป็นหม้อแปลงนะครับ สามพัน วัตต์ก็จะลูกใหญ่กว่านะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ สิบแปด เซนนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า เซนนะครับ ส่วนลูก สองพัน วัตต์นะครับ ขนาด สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ ความสูงประมาณ สิบจุดห้า เซนนะครับ โช้คนะครับ โช้คก็จะเป็นขนาด สอง แกนเหมือนกันนะครับ โช้คขนาด สอง แกนเหมือนกันนะครับ แล้วก็เมนบอร์ดนะครับ รุ่น สองพัน วัตต์นะครับ จะเป็นรุ่น สิบสอง มอสเฟตนะครับ จะไม่มีจอนะครับ สามพัน วัตต์นะครับ จะเป็นรุ่น สิบหก มอสเฟตนะครับ บวกจอ แอล ซี ดี นะครับ เบรกเกอร์นะครับ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ หนึ่ง พี นะครับ ชุดละตัวนะครับ พัดลมนะครับ แล้วก็ตะแกรงนะครับ พัดลม สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ตะแกรงอย่างละตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน็อตที่ไว้สำหรับขันโช้คนะครับ แล้วหม้อแปลงนะครับ เราสามารถสั่งได้นะครับ จะเป็น สี่สิบแปด ล้วนเลยนะครับ หรือ ยี่สิบสี่ ล้วนเลยก็ได้ หรือจะเป็น ยี่สิบสี่ทับสี่สิบแปด นะครับ ผมก็จะพันมาเป็น สอง เส้นนะครับ ฝั่งละ สอง เส้นนะครับ ก็คือ พันมาเป็น สอง ขดนะครับ เดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักหม้อแปลงแต่ละลูกให้ดูนะครับ ขนาด สามพัน และ สองพัน นะครับ อันนี้จะเป็น สองพัน วัตต์นะครับ น้ำหนักจะอยู่ราวๆ สิบเอ็ด สิบสอง กิโลนะครับ ตัวนี้จะเป็น สามพัน วัตต์นะครับ น้ำหนักจะอยู่ประมาณ สิบสี่จุดสี่ กิโลนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อแบบเก็บปลายทางได้นะครับ ที่ Lazada นะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับ การต่อใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะครับ หรือปรึกษาได้ที่เบอร์นะครับ เดี๋ยวจะลงไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ